ซื่อจิ่น หวนรักประดับใจ เล่าเรื่องราวของเจียงซื่อคุณหนูสี่แห่งตวนตงพิงปัว เธอได้รับโอกาสในการกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง เธอจึงมีปณิธานแรงกล้าในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาของตนเอง โดยเธอเริ่มจากการถอนหมั้นและเผชิญหน้ากับอาสะใภ้ผู้ไม่หวังดีกับเธอ แต่ในระหว่างนั้น เธอได้เข้ามาพัวพันกับอี้ซี ผู้บัญชาการหนุ่มซึ่งปกปิดตัวตนที่แท้จริงของตนเอง ทั้งสองร่วมมือกันสืบคดีปริศนา และร่วมขีดเขียนชะตาชีวิตของกันและกันอีกครั้ง เป็นการมาถึงอีกครั้งของซีรีส์จีน ซึ่งแต่งเติมเนื้อหาด้วยการย้อนเวลากลับมาเปลี่ยนชะตาชีวิตของนางเอก ซึ่งพล็อตเนื้อหาก็อาจจะเรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จที่เราพบเห็นได้ทั่วไปในแนวย้อนยุคโรแมนติก โดยเราจะสัมผัสกับเนื้อหาการชิงดีชิงเด่นภายในตระกูล การสืบหาเบาะแสของคดีปริศนา การเผชิญหน้ากับผู้มีอำนาจในพระราชวัง รวมถึงปมปัญหาในการยืนหยัดด้วยลำแข้งของนางเอก และชาติกำเนิดของพระเอก ซึ่งมีความซับซ้อนมากกว่าที่คิดเอาไว้ พระเอกของเราเป็นใครมาจากไหน พระนางของเราจะรักกันได้หรือเปล่า ต้องไปตามชมกันค่ะ สามารถรับชมได้ที่ VTV เรื่องนี้ก็มีแบบนิยายให้อ่านด้วยนะคะ หากใครสนใจก็ไปตามซื้ออ่านได้เลยค่ะ ชื่อนิยายนะคะ ชื่อซื่อจิ่นหวนรักประดับใจ อย่างเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็จะเอาเกร็ดความรู้มาฝากค่ะ โดยในซีรีส์นะคะ จะมีฉากหนึ่งที่เจียงซื่อของเรานะคะ ได้ทำการเปิดร้านเครื่องหอม เจียงซื่อได้แนะนำน้ำหอมให้กับหนุ่มๆ น้ำหอมบุรุษเนี่ยจะเปลี่ยนจากดอกไม้เป็นสาระแหน่ สนหนาม กฤษณาแก่นดำ บัณฑิตรสนิยมดีเนี่ยก็จะชมชอบกลิ่นนี้กันค่ะ เจียงชื่อเนี่ยก็ได้แนะนำน้ำหอมย้อมป่าศาสตร์ทำมาจากเครื่องหอมส้มตะโกน อัมพันผสมรวมกัน มีกลิ่นหอมที่รุ่มลึกเหมาะกับอินซีพระเอกของเราค่ะ แล้วก็อีกขวดหนึ่งนะคะ ก็จะใช้กฤษณาแก่นดำ ส้มมือ กดซ้อ และอื่นๆ โดยกลิ่นนี้นะคะ จะให้ความหอมที่ให้ความรู้สึกหอมสงบเงียบ ทำให้จิตใจเนี่ย ดุจดั่งคันช่องใส ซึ่งน้ำหอมนี้นะคะ ก็ได้ชื่อว่าตำราต่างเขนยค่ะ เหมาะกับพระรองของเรา ในร้านนะคะก็จะไม่ได้มีแต่น้ำหอมที่เป็นน้ำปรุง แต่ก็มีแบบขี้ผึ้งหอมด้วย ซึ่งขี้ผึ้งหอมนี้นะคะ เอามาทาข้อมือหรือหลังหู ก็จะ ให้กลิ่นนะคะ ที่เป็นกลิ่นของกลิ่นที่มันจะกระจายตัวออกมา โดยขี้ผึ้งนะคะจะมีโดยขี้ผึ้งนี้นะคะ ก็จะมีกลิ่นที่ทำมาจากเปลือกลิ้นจี่เสริมผลไม้หลายชนิด กลิ่นนี้นะคะจะเหมาะกับหน้าฝน เมื่อดูจบแล้วนะคะ ก็รู้สึกเครื่องหอมเนี่ยน่าสนใจมากเลยค่ะ ก็เลย จะมาทำการ สืบค้นแล้วก็เอามารวบรวมให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับเครื่องหอมค่ะ ว่ามันเป็นมาอย่างไง ก็ไปฟังกันเลยค่ะ ในช่วงแรกๆค่ะ ชาวตะวันตกเนี่ยก็ได้ใช้เครื่องหอมเพื่อปกปิดกลิ่นตัว แต่ในจีนนะคะ การใช้เครื่องหอมในสมัยโบราณเนี่ยไม่เกี่ยวกับการปกปิดกลิ่นตัวอย่างเดียว แต่ใช้เครื่องหอมเพื่อไล่ยุงด้วย โดยทำการเผาสมุนไพรที่มีกลิ่นหอม เพื่อป้องกันการรบกวนจากยุง ซึ่งเครื่องหอมที่ใช้ในตอนนั้นอาจจะดีหรือไม่ดี แต่แน่นอนว่ามันมีประโยชน์ เมื่อเวลาผ่านไปในช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง เครื่องหอมนะคะก็เริ่มมีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนโบราณ และในหมู่ชนชั้นสูง มักพกถุงหอมติดตัวอย่างในบทโคลงของชียวน ในหลีเซาได้กล่าวถึงการสวมใส่ดอกไม้และหญ้าหอมหรือการต้มสมุนไพรหอมต่างๆ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมให้กับร่างกายและบรรยากาศ ในสมัยราชวงศ์ฉินและฮั่น วัฒนธรรมการใช้เครื่องหอมได้ก้าวหน้าไปอีกขั้น เช่นเดียวกับในบทประพันธ์จากสมัยสามก๊กที่พูดถึงการใช้น้ำหอม โดยซุนเย่าซึ่งรู้จักกันในชื่อของบุคคลที่ใส่ใจในเครื่องหอม โดยเขาถือว่าเป็นคนที่พิถีพิถันในเครื่องหอมและรูปลักษณ์ นอกจากนี้สมัยฮั่นเครื่องหอมจากต่างประเทศก็เริ่มเข้ามาผ่านเส้นทางสายไหม และเครื่องหอมจากกระถางป๋อซานก็กลายเป็นที่นิยม ในยุคซ่ง การใช้เครื่องหอมเป็นที่นิยมถึงจุดสูงสุด โดยมีการใช้เครื่องหอมในทุกชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทกวี การเลี้ยงแขก หรือการพักผ่อน เครื่องหอมกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคนสมัยนั้น นักปรัชญาชื่อดังเช่น ซูชื่อ ก็มีความหลงใหลในเครื่องหอม และยังพัฒนาและค้นคว้าเกี่ยวกับการสร้างน้ำหอมที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ในช่วงยุคหมิงและชิง คนจีนเริ่มรู้จักเทคนิคการกลั่นน้ำหอมจากดอกไม้ ซึ่งหากพูดถึงน้ำหอมที่มักจะเชื่อมโยงกับผู้หญิงในยุคปัจจุบัน แต่ในสมัยจีนโบราณน้ำหอมสำหรับผู้ชายเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นบุคคลสำคัญอย่างผู้กวีที่มีชื่อเสียง ไปจีอี้ และซูชื่อ หรือแม้กระทั่งในราชสำนักของจักรพรรดิจีนที่ใช้เครื่องหอมในการดูแลเสื้อผ้าและสร้างบรรยากาศให้หอมฟุ้ง อย่างตะเกียงหอมทองคำและเงินสมัยราชวงศ์ฮั่น ที่มีรายละเอียดการออกแบบและการใช้งานของมันในช่วงเวลานั้น ซึ่งเครื่องหอมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ใช้สำหรับการหอมกลิ่นในห้องเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและศิลปะในการใช้งานเครื่องหอม เช่น กระถางจุดเครื่องหอมทองสำริดแบบสูงจากราชวงศ์ฮั่นตะวันตก เป็นสมบัติของพิธี พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์เสฉวน กระถางจุดเครื่องหอมจากสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันตกนี้ถูกขุดพบในปี 1981 ที่ฝั่งตะวันออกของหลุมฝังศพในเมืองซิงปิง มณฑลซานซี ปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ซานซี ทำจากทองสำริดโดยชุบทองคำและเงินบางส่วน ทำให้ดูหรูหราและมีคุณค่าทางศิลปะสูง การออกแบบของกระถางจุดเครื่องหอมนี้มีฐานทรงกลม สามารถมองเห็นการชุบทองและเงินอย่างละเอียด มีการแกะสลักบนฝาเป็นรูปภูเขาหลายชั้น ซึ่งเปรียบได้กับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในตำนานเทพเจ้าอาศัยอยู่ จึงได้รับชื่อว่ากระถางป๋อซาน โดยรอบขอบฝาจะมีอักษรแกะสลักอีก 35 ตัว ซึ่งถือเป็นของหายากในกระถางป๋อซาน 2,000 กว่าปีก่อนในยุคฮั่น การผลิตและศิลปะการทำสิ่งของที่มีความซับซ้อนสูง ทำให้กระถางจุดเครื่องหอมทองนี้ถูกนำไปใช้ในพระราชวัง และกลายเป็นของใช้ของฮ่องเต้ ไม่ว่าจะวางกระถางจุดเครื่องหอมบนเสื้อผ้า หรือแม้แต่การตั้งกระถางจุดเครื่องหอมในห้องนอนของฮ่องเต้ ต่อมาในสมัยสุยและถัง พุทธศาสนาเนี่ยเจริญรุ่งเรือง เครื่องหอมจำนวนมากจากนอกภูมิภาคถูกนำเข้ามาในปริมาณมาก เช่นกำยานนะคะ แล้วก็แนวโน้มการใช้เครื่องหอมเนี่ยก็เพิ่มขึ้น ถึงขั้นที่หยางกุ้ยเฟยหนึ่งในสตรีที่สวยที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ใช้เครื่องหอมอย่างหนักหน่วง จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหอมในยุคนั้น ผู้หญิงจีนก็นิยมพกถุงหอมติดตัวกันอยู่เสมอ และเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ ในสมัยราชวงศ์ถังและซ่ง ถุงหอมได้รับความนิยมใช้เป็นเครื่องประดับในสตรีชนชั้นสูง ที่เรามักจะเห็นได้ตามหนังหรือละครเกี่ยวกับราชวัง สตรีหรือสาวงามต่างๆ โดยสตรีชนชั้นสูงหรือสาวงามมักพกถุงหอมติดตัว เพื่อเพิ่มความหอมสดชื่นน่าหลงใหลให้กับสตรีผู้แขวน ถุงหอมช่วยเพิ่มความหอมสดชื่นให้กับผู้พกพาแล้ว ชาวจีนยังมีความเชื่อว่าถุงหอมสามารถช่วยปกป้องคุ้มภัย ช่วยขจัดสิ่งชั่วร้ายต่างๆ รวมทั้งยังสามารถขับไล่ยุงแมลงไม่ให้มากวนใจ ทั้งยังสามารถช่วยฆ่าเชื้อในอากาศ ช่วยป้องกันการเป็นไข้หวัดหรือโรคระบาดต่างๆ คนจีนโบราณนิยมนำสมุนไพรจีนมาใส่ในถุงหอม เนื่องจากสมุนไพรจีนหลายตัวมีกลิ่นหอมเช่น สมุนไพรที่เป็นดอกไม้ ใบไม้ หรือหญ้า นอกจากนี้สมุนไพรจีนยังมีคุณสมบัติพิเศษในการป้องกันและรักษาโรค สมุนไพรแต่ละตัวก็กลิ่นหอมและมีสรรพคุณทางยาแตกต่างกันไป พืชสมุนไพรที่มักใส่ในถุงหอมนะคะ ก็ได้แก่ 1 ไอ้เช่าหรือไอ้เย่ เป็นพืชในตระกูลดาวเรือง เป็นสมุนไพรที่นิยมใช้ในทางการแพทย์แผนจีน 2. ติ่งเซียงหรือการพู ติ่งเซียงมีน้ำมันหอมระเหย ช่วยทำให้จิตใจสงบผ่อนคลาย บรรเทาอาการไอ และยังช่วยระงับกลิ่นปาก 3. โล่ยกุยหรืออบเชย อบเชยเป็นสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมรสเผ็ดหวาน มักนำมาทำเป็นเครื่องเทศและทำเป็นยาหอม 4. สื่อชางผู้ เพิ่มความสดชื่นช่วยฟื้นสติ 5. ป๋อเหอ หรือเปเปอร์มินต์ที่มีรสเผ็ด เย็น เข้าสู่เส้นลมปราณปอดและตับ ช่วยขับลมร้อนระบายความร้อน 6. ชางจู้ หรือโกฐเขม่า 7. เซี่ยวฮุ่ยเซียง หรือผลยี่หร่า สมุนไพรยี่หร่าเป็นเครื่องเทศที่นิยมนำมาประกอบอาหารและมีสรรพคุณทางการรักษา 8. ปิ่งเพียน หรือพิมเสน จัดเป็นยาในกลุ่มยาเปิดทวารมีกลิ่นหอมเย็น 9. มู่เซียง หรือโกฐกระดูก รสเผ็ดขม มีกลิ่นหอม 10. เฉินผี หรือเปลือกส้ม เปลือกผลสุกแห้ง มีรสขม เผ็ด อุ่น ยังสามารถแก้อาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลายได้ด้วย 11. ไปจือ หรือโกฐซอ รสเผ็ด ฤทธิ์อุ่น 12. ฮั่วเซี่ยง หรือพิมเสนต้น มีรสเผ็ด ถุงหอมไม่ได้แค่ประดับไว้เฉยๆ แต่สมัยราชวงศ์ชิง ถุงหอมได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรัก โดยฝ่ายหญิงจะบรรจงปักทอลวดลายบนถุงให้สวยงามเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งสิ่งนี้นะคะก็จะสะท้อนให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมความสวยงามประณีต สีสันของเส้นไหม การถักทอรูปร่างต่างๆที่เป็นความโดดเด่นของศิลปะจีน แล้วก็จะนำถุงหอมที่ปักด้วยความละเอียดนี้นะคะ มอบให้กับคนรักในเทศกาลสำคัญต่างๆ วัฒนธรรมการใช้เครื่องหอมในจีนโบราณ จึงไม่เพียงแค่เกี่ยวข้องกับการทำให้ตัวหอมเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงวิถีชีวิต ศิลปะ และสังคมในช่วงเวลานั้นด้วย เมื่อเทียบกับการใช้สเปรย์น้ำหอมในปัจจุบัน ผู้คนสมัยก่อน ต้องมีการจัดการรูปลักษณ์อย่างพิถีพิถันเพื่อให้กลิ่นหอมติดตัวได้อย่างยาวนาน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ความละเอียดมากกว่า เช่น การใช้กระถางจุดเครื่องหอมในการเผาเครื่องหอม เพื่อให้เสื้อผ้ามีกลิ่นหอม ดังนั้นการใช้เครื่องหอมในจีนโบราณจึงถือเป็นวัฒนธรรมที่มีมาช้านาน ซึ่งไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ แต่ยังเกี่ยวข้องกับความหรูหราและศิลปะในการใช้เครื่องหอม สร้างบรรยากาศและเสริมความเป็นเอกลักษณ์ให้กับผู้คน ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการทำถุงหอมกันค่ะ ซึ่งอุปกรณ์นะคะ 1. ถุงผ้าดิบหรือถุงผ้าสาลู เนื้อโปร่งบางเพื่อให้กระจายกลิ่นได้ 2 นะคะ ก็จะเป็นพวกดอกต่างๆที่เราจะเอามาใส่นะคะ ก็แล้วแต่รสนิยมของเพื่อนๆเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะแนะนำนะคะก็คือดอกสแกอบแห้ง ก็หาซื้อได้แอปส้มค่ะ แล้วก็คุณสมบัติของดอกสแกคือมีรูปสวยงาม ย้อมสีติดทนแล้วก็เนื้อดอกไม้แห้งกระจายกลิ่นได้ดีค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ ข้อที่3นะคะก็คือแผ่นโสน ในวงการเครื่องหอมนะคะ ดอกโสนจะมีเยื่อสีขาวบางๆ ช่างฝีมือเนี่ยนิยมนำเยื่อสนมาขึ้นรูปเป็นกลีบดอกไม้ แล้วก็เป็นหนึ่งในก้านไม้หอม ต่อไปค่ะ ขี้หนอนลักษณะคล้ายดอกสแก แต่มีเนื้อใบที่บางกว่า สีขาวละมุน ช่วยเก็บกักกลิ่นแล้วก็กระจายกลิ่น ต่อไปนะคะก็คือลูกหวาย ก็จะมีกิ่งก้านเล็กๆ เติมความสวยงาม ต่อไปค่ะ บัวตอง บัวตองแห้งจิ๋วตากแห้ง เป็นดอกไม้จากธรรมชาติ ผลผลิตนะคะ ก็มักจะออกช่วงกลางปี ต่อไปค่ะ ก็คือน้ำหอม เลือกเติมความหอมเนี่ยตามสไตล์ที่เราชอบเลยค่ะ ว่าเราจะได้กลิ่นแบบไหน ก็เลือกใช้พวก Essential Oil หรือ Fragrance Oil นะคะ ต่อไปนะคะก็คือวิธีปรุงกลิ่นหอมค่ะ ก็คือขั้นตอนที่1เราก็จะนำดอกไม้แห้งทุกชนิด รวมถึงลูกหวายมาผสมกันในถ้วยเล็กๆค่ะ 2 แล้วก็หยด Essential Oil จำนวน 20 หยดลงไป ก็แล้วแต่ความพึงพอใจของเราค่ะ ถ้าอยากได้ที่มันเข้มข้นมากๆก็ใส่เพิ่มกว่านี้ได้ค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้ทั่ว แล้วก็เลือกบรรจุในภาชนะปิดไว้ 2-3 ชั่วโมง หรือหากเป็นการทำถุงหอม บางชนิดก็เลือกใช้วัตถุดิบอย่างหินมวลเบา แล้วก็เราจะอบหินให้หอมไว้นานข้ามวันเลยค่ะ แล้วก็ยิ่งอบความหอมนานๆ กลิ่นก็จะยิ่งชัดมากขึ้น ขั้นตอนที่4นะคะ ถ้ายังหอมไม่จุใจเนี่ย เราก็เติมความหอมได้ตามใจผู้ปรุงเลยค่ะ แล้วก็ใส่ถุงหอมที่เราเตรียมไว้ 5นะคะ เราก็จะหาแท็ก แล้วก็เขียนข้อความอะไรเล็กๆน้อยๆ ติดไว้เพื่อเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆเราค่ะ แล้วก็ใครสนใจนะคะ ก็ลองไปทำตามที่บอกได้เลยค่ะ ทำกันแล้วเป็นยังไง ดีไม่ดียังไงก็อย่าลืมมาเม้นบอกกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะที่รับชมแล้วก็รับฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ